ครับพามาพบกับน้องธันวานะครับ นี่นะครับ ช้างน้อยจอมโวยวายนะครับ เอาแล้ว เอาแล้วนะครับ โอ้ยนะครับ นี่นะครับ นี่เอาแล้วครับ นี่เอาเอาแปรงฟันหน่อยครับแปรงฟันหน่อยครับ ขอแปรงฟันหน่อยครับอ่าอ่าควงงวงควงสว่านโชว์นะครับ นี่นะครับอืม อ่าบุมแมลงก็มานะครับ มาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ นี่เป็นท่าของน้องที่น้องคิดค้นมาได้ท่าแรกเลยนะครับ แล้วก็จะมีท่าอ่าแปรงฟันนะครับ ต่อ แล้วก็จะมีท่าโยกน้ำบาดาลนะครับ อ่าแปรงฟันเร็วหนึ่งสองเอาเอาเอาหนึ่งสองเอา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 จะชนต้นไม้แล้วครับ นี่นะครับ เอาแล้วครับ จะเล่นต้นไม้แล้วครับ เอาแล้วครับ จะเล่นต้นไม้แล้วครับ จะหาเรื่องต้นไม้แล้วครับ นี่นะครับ โอ้ยหาเรื่องต้นไม้หาเรื่องโซ่แล้วนะครับ น้องธันวา อ่า ที่ใส่ปลอกขาก็เพื่อความปลอดภัยของตัวน้องนะครับ เพราะว่าเวลาน้องเล่นแต่ละครั้งโอ้น่ากลัวนะครับน่ากลัวมากนะครับ ช้างเด็กนะครับ เวลาเขาเล่นยิ่งฝนจะตกด้วยนะครับ ชอบเล่นน้ำฝนนะครับ ก็เป็นอันตรายกับน้องครับ เพื่อความปลอดภัยของน้องครับพามาพบกับน้องธันวานะครับ นี่นะครับ ช้างน้อยจอมโวยวายนะครับ เอาแล้ว เอาแล้วนะครับ โอ้ยนะครับ นี่นะครับ นี่เอาแล้วครับ นี่เอาเอาแปรงฟันหน่อยครับแปรงฟันหน่อยครับ ขอแปรงฟันหน่อยครับอ่าอ่าควงงวงควงสว่านโชว์นะครับ นี่นะครับอืม อ่าบุมแมลงก็มานะครับ มาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ นี่เป็นท่าของน้องที่น้องคิดค้นมาได้ท่าแรกเลยนะครับ แล้วก็จะมีท่าอ่าแปรงฟันนะครับ ต่อ แล้วก็จะมีท่าโยกน้ำบาดาลนะครับ อ่าแปรงฟันเร็วหนึ่งสองเอาเอาเอาหนึ่งสองเอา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 จะชนต้นไม้แล้วครับ นี่นะครับ เอาแล้วครับ จะเล่นต้นไม้แล้วครับ เอาแล้วครับ จะเล่นต้นไม้แล้วครับ จะหาเรื่องต้นไม้แล้วครับ นี่นะครับ โอ้ยหาเรื่องต้นไม้หาเรื่องโซ่แล้วนะครับ น้องธันวา อ่า ที่ใส่ปลอกขาก็เพื่อความปลอดภัยของตัวน้องนะครับ เพราะว่าเวลาน้องเล่นแต่ละครั้งโอ้น่ากลัวนะครับน่ากลัวมากนะครับ ช้างเด็กนะครับ เวลาเขาเล่นยิ่งฝนจะตกด้วยนะครับ ชอบเล่นน้ำฝนนะครับ ก็เป็นอันตรายกับน้องครับ เพื่อความปลอดภัยของน้อง